ค่ะที่เห็นนี้ก็คือ Rotary Drum Screener นะคะ เป็นตัวที่จะคัดเลือกขยะเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะคะว่าที่มาและหลักการทำงานนั้นคืออะไรนะคะ ที่ทำให้เกิดการสร้างนวัตกรรมนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานของเครื่องที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ คือเครื่อง Screener นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการขยะนะคะในแหล่งน้ำค่ะ หลักการทำงานคืออะไรคะ
หลักการทำงานของเครื่องนี้นะครับ ก็คือเครื่องนี้เนี่ยเป็น screening นะครับ เราจะวางขวางชั้นรางน้ำหรือ channel นะครับ โดยน้ำเนี่ยจะผ่านทางด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ด้านล่าง
ค่ะ ทางด้านล่างนี้ก็จะเป็นจุดที่น้ำจะผ่านนะคะ
ด้านล่างน้ำจะผ่านตัวเครื่องตรงนี้เข้าไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนขยะที่มากับน้ำเนี่ยก็จะติดอยู่ที่ตะแกรงนะครับ ส่วนน้ำก็จะผ่านออกด้านหลัง
ค่ะ ตรงตะแกรงที่อยู่ด้านในตรงนี้นะคะ ที่เรามองจากภายนอกเหมือนกับคล้ายๆเป็น เอ่อ เป็นถังเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวกรองขยะไว้ด้านใน
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็น้ำก็จะไหลออกสู่ด้านนอกนะคะ
ครับผม ทีนี้ตัวดำก็จะหมุนครับ หมุนเพื่อดึงขยะเข้ามาไว้ในรางสกรูตรงกลางครับ
คือข้างในนั้นจะมีตัวเหมือนเป็นท่อนเป็นดรัม เป็นแท่งที่อยู่ข้างในเพื่อหมุนให้เกิดอะไรคะ
เพื่อเหวี่ยงขยะที่มันติดอยู่ตะแกรงด้านล่างครับ ให้มันเข้าตรงกลาง
อ๋อ
เพื่อลำเลียงไปทิ้งครับ
ค่ะ ขยะที่ติดอยู่ตรงตะแกรงด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ขยะจะติดอยู่ด้านล่างช่วงนี้ครับตรงนี้
ด้านล่างตรงส่วนด้านนี้ก็จะถูกเหวี่ยงขึ้นไปตรงจุดไหนนะคะ
จะถูกเหวี่ยงขึ้นมา ครับ ตรงนี้จะเป็นรางสกรูครับ
รางสกรูตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะ
ลำเลียงขึ้นไปทิ้งข้างบน
ลำเลียงนะคะ ลักษณะด้านในที่เป็นแท่งหรือเป็นดรัมเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะเป็นเกลียว เป็นเกลียวหมุน
ใช่ครับ
แล้วเกลียวหมุนตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่จะฉุดดึงให้ขยะนั้นขึ้นไปสู่ด้านบนที่เห็นตรงนี้นะคะ
โดยพอถึงตรงปลายเนี่ยเราจะมีชุด compaction ครับ เป็นชุดบีบอัดขยะ ในความหมายคือขยะที่มันมากับน้ำเนี่ยมีความเปียกความชื้นอยู่แล้ว
ดังนั้นขยะที่ถูกหมุนขึ้นไปนะคะ โดย เอ่อ แท่งหมุนที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ก็จะขึ้นไปสู่ เอ่อ จุดที่เป็น
จุดบีบอัดก่อน
จุดบีบอัดนะคะ
ก่อนปล่อยลงไปทิ้ง
ก่อนปล่อยลงสู่การนำไปจัดการต่อ
ครับผม
อย่างเหมาะสมนะคะ ค่ะ ก็คือตรงปลายด้านนี้ใช่ไหมคะ
ครับตรงตรงช่วงนี้ครับจะเป็นชุดบีบอัด
ตรงช่วงนี้นะคะ เป็นจุดบีบอัด แล้วก็ขยะก็จะออกมาตรง ตรงจุดที่เป็น เป็นช่องนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมส่วนน้ำที่ถูกผ่านการบีบอัดก็จะกลับเข้าไประบบเหมือนเดิมครับ
แล้วน้ำก็จะ แล้วก็จะกลับเข้าไปสู่ในระบบ
ไปด้านหน้าเหมือนเดิมครับ
ระบบตรงด้านหน้าเช่นเดิมผ่านตรงจุดนี้นะคะ
เข้า
ค่ะ แล้วน้ำที่เข้ามาตรงจุดนี้เนี่ยจะนำไปทำอะไรต่อคะ
ก็คือ กลับเข้ามาในระบบเพื่อมาเพื่อมาคัดเพื่อมาคัดแยกอีกรอบหนึ่งครับ
แล้วก็น้ำก็จะกลับเข้าสู่ระบบ ก็คือในตะแกรงใน ใน อ่า ในถังลักษณะตะแกรงแบบนี้นะคะ
ใช่ครับผม
เพื่อที่จะทำให้เกิดการหมุนอีกรอบหนึ่ง แสดงว่าน้ำเนี่ยก็คือเป็นน้ำวนใช่ไหมคะ
อ่า
น้ำวนเข้าแล้วก็น้ำบางส่วนก็ออกจากตะแกรง
เป็นอย่างนี้ครับ
นะคะ
คือน้ำ
เหตุที่น้ำต้องกลับเข้ามาสู่ในถังนี้อีกรอบหนึ่งก็คืออาจจะมีขยะบางส่วนนะคะหลงเหลืออยู่ ก็นำมาสู่การคัดแยกในถังนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อให้ได้น้ำที่ อ่า มีขยะปนเปื้อนน้อยที่สุดนะคะ และนี่ก็คือเครื่อง Rotate เอ่อ Drum นะคะ Screener ค่ะ ใช้กับระบบการจัดการน้ำเสีย ซึ่งมีขยะปนเปื้อนนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็น อ่า นวัตกรรมของบริษัท แวม นะคะ อ่า ได้มีการจัดงานและก็นำเสนอในงาน Asian Sustainable Energy Week นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ เอ่อ ดรัมนะคะ ที่อยู่ด้านในนะคะ เอ่อ ติดค้างนะคะของขยะเนี่ยนะคะ เกิดน้อยลงค่ะ โดยลักษณะที่เห็นตรงนี้นะคะ การเป็นตะแกรงแล้วมีดรัมอยู่ด้านในนะคะ จึงทำให้เกิดการบำรุงรักษาได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีขยะติดค้างน้อย ทำให้เราสามารถทำให้เกิดระบบน้ำที่สะอาดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะ นี่ก็คือนวัตกรรมของบริษัท แวม นะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ ประเทศอิตาลีนะคะ